แม่ค้ายังโสดอยู่ไหมเนี่ย
โสดค่ะ
โอ้ยมาเด้อผู้บ่าวเอ้ยผู้บ่าวทางไทยเนี่ย เอาอยู่ป่ะ
<laughs> เอา
เออ นี่เขาเรียกถนนอะไร
เอิ้นตลาดกลางคืน
ตลาดกลางคืนวังเวียงเนาะ
แม่น
นะ <laughs> เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
ไปเที่ยวไหนมามั่งแล้วเนี่ย
ยังบ่ได้ไป
เหรอ
หากะมาตลาด
เออเดี๋ยวเดินสักรอบก่อนหลังไมค์ยังสงสัยต้องเหมาแล้วนะเนี่ย สวยๆกันเลย
ได้ถ่ายเอาได้เด้อ
เออบ๊ายบาย ทุกคนครับคลิปนี้จะพามาดูตลาด เขาเรียกว่า ตลาดกลางคืนตลาดกลางคืน นะ ที่วังเวียงนะครับ ก็เหมือนโอ้ยบรรยากาศเหมือนที่ เจ้าอนุวงศ์เลยเหมือนตลาดเจ้าอนุวงศ์เลยร่มแดงเหมือนกัน นะ ก็ ตกเย็นนะครับ เลิกงาน ก็มาเดิน ช้อปปิ้งกันนะครับ เนี่ยเสื้อนี้เป็นเสื้อที่ โอ้เป็นเขาเรียกว่า เป็นสัญลักษณ์ อันนี้ขายยังไง
ตัวนี้ขาย45,000
45,000
90 บาท
อันนี้เป็นสัญลักษณ์เลยมันบ่บอลลูน
วังเวียง
วังเวียงต้องบอลลูนเนาะ โอเคเดี๋ยวเดินดูกันครับ อ๋อ เนี่ยกระเป๋า ตัวช้าง นะ ก็เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งนะ เขามี น้ำปงน้ำปั่น อันนี้ก็เป็นภาพเขียน ที่จริงก็ มีคนหลายๆเชื้อชาตินะครับที่มาเนี่ยอย่างเงี้ย เขาก็ มาเดินช็อปกันนะ บางคนก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนเดิน ชมกันชิวๆเนี่ยแต่ชุดช้างเนี่ยเขาเรียก สุดตัวช้าง กำลังฮิตเลย ที่นี่นะกำลังฮิตเลยที่เวียงจันทน์ก็ฮิตนะครับ มีรองเท้าลำลอง เอ้า อันนี้เป็นอย่างเนี่ย
การ์ด เป็นโปสการ์ด
อ๋อ ของเด็กน้อยติ
อ๋อของผู้ใหญ่เป็นของขวัญสินะ
อ๋อใส่ตู้โซ
แบบว่าเราสมมุติว่าวันเกิดขึ้นเนาะ
ประมาณนั้น
เราก็มีคำอวยพรเขียนใส่หั้นแล้วก็
โอ้
ให้เพิ่นสินะ
โอ้บอกว่าเพิ่นพับลงได้
แม่นที่เป็นแบบ
โอ้เอาคือเข้าใจเห็ดแท้ อันนี้เขารับมาหรือว่าเขานี่
ซื้อมาขาย
อ๋อ โอ้โหทุกคนครับ เป็นเหมือนสามมิติเลยนะฮะ เนี่ย Happy Birthday ดู เป็นมาอ๋อคนเรามันก็เข้าใจทำเนาะ เอาน่ารักดีนะ โอเค เดี๋ยวดูเรื่อยๆก่อนนะ โชคดีนะที่ตลาดเขายังไม่เปิดเพลงกัน
ไก่
งาช้าง อันนี้เป็นไม้หรือเป็นหิน เหรอ เดี๋ยวขอดูกัน
อันบ่ได้อ่ะ เอา170,000ให้สักเดี๋ยวน้องก็สิหาให้
อันนี้เป็นหินหรือเป็นไม้
เป็นหิน
โอ้หินแนวเด็กคือทรงอยากเบา
หินอันหินบ่ฮู้ว่าหินหยังแต่ว่าเนื้อหินตอกเขาแก่แล้วตัวน้อยมันก็จะเบามันบ่หนัก แต่ว่าตัวใหญ่ๆแล้วมันหนักอยู่แต่ว่าตัวใหญ่บ่สร้างมาเพราะว่าเก็บไว้ยาก
เออ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็นอันเยซู คล้ายๆกันเยซู
โอ้จังซี่ก็เป็นหินหมด เอ้า
เอาได้ตัว
ป๊าดแก่ได้แท้ได้ว่า
เนาะ
โอ้ย ดู พูดนะ
ตัวนี้ก็เป็นคู่อ่ะ
อ่า ตัวหนึ่ง
โอ้โหดูนะครับ พระพิฆเนศ
แล้วตัวนั้นจะมาคู่เท่าไหร่ก็คู่20,000จ้ะ
ตัวหนึ่ง20,000
ตัวหนึ่ง20,000ก็ว่าคู่คือกัน
เป็นหิน ผมก็นึกว่าเป็นไม้
เนาะ
เขาบอกเป็นหิน แต่มันเบานะ มันเบา
เพราะตัวน้อยเลย
โอ้ เก่งเก่งเก่งผู้คนเฮ็ดเก่งเนาะ <laughs> โอเคขอบใจ อ่ะ ชมกันต่ออันนี้ก็เป็นงานไม้ไผ่
เอาไป
ชุดช้างนี่ยังฮิตเลยยังฮิตเลย
สบายดีเมืองลาว
เบียร์ลาว
เบียร์ลาว
อันนี้ก็เป็นของฝาก เป็นกระเป๋าเป็นชุดผ้า ก็สวยนะ
เออคือเห็นดี
อันนี้ก็เป็นผ้า เป็นชุดของแม่บ้านนะโอ้กระเป๋าสวยนะฮะ เดี๋ยว เป็นกระเป๋าแม่บ้านสวยๆทั้งนั้นเลย ดูผ้า เป็นตลาดเขาเรียกตลาดกลางคืนนะที่นี่เลยวังเวียง นะฮะ ดู นักท่องเที่ยวคงชอบนะเพราะว่า ทำมาสวยๆทั้งนั้น ยิ่งแล้วเป็นพวกคุณสุภาพสตรีนะ เดี๋ยวต้อง ถ่ายให้ คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะครับให้ทุกคนได้ดูแล้ว สงสัยต้องแอบ กลับมาหลังไมค์อีกรอบหนึ่ง นั่นแหละ จริงเลยของฝาก ของต้อนสวยๆงามๆเนี่ยเป็นกระป๋องกระเป๋ากระจุกกระจิกนะฮะ สวยสวยสวย นี่ก็ เหมือนจะเป็นงานทำมือหรือเปล่า ของประดับผู้หญิงนะฮะ เล็กๆน้อยๆ ส่วนมากแล้วเนี่ย กว่า 80-90% นะครับ จะเป็นของสวยๆงามๆของผู้หญิงเยอะแยะเลย เนี่ยอย่างนี้ก็เสื้อของฝากนี่ก็สัญลักษณ์เลยนะครับบอลลูนสบายดีวังเวียง หรือว่าเป็นเสื้อเบียร์ลาวอย่างเงี้ยนะฮะ ดู วันนี้พาชมตลาดกลางคืนนะครับ ก็ มีมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่มาซื้ออย่างเงี้ยชุดผู้หญิงอย่างเงี้ย อุ่นหนาฝาคั่งกันเลยนะ ดู นี่ก็ของประดับสวยๆงามๆ สบายดี อันนี้เป็นอามติ แบบนี้ ต้องเอาไปเงียบ โอ้ เป็นเครื่องประดับเครื่องโชว์เนาะ ดูนะครับ เป็นสติกเกอร์เป็นพวงกุญแจ ตัวสร้างนี่เป็นไม้นะ ไม่เห็นที่ร้านตรงนู้นเขาบอกเป็นหิน <laughs> แต่มันคล้ายกันมาก
มีหินไม้ ไม้ดู
โอ้ เชื่อเขาเลยศิลปินทำมาสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกรอบหนึ่งหลังไมค์โอ้ยสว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 ย เดี๋ยวจะได้เป็นของฝากเนาะ เดี๋ยว พาชมให้โลกครบก่อน เอา
ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
ไปเที่ยวไหนมามั่งแล้วเนี่ย
ยังบ่ได้ไป
เหรอ
หากนมาตลาด
เดี๋ยวเดินสักรอบก่อนหลังไมค์ยังสงสัยต้องเหมาแล้วนะเนี่ย สวยๆกันเลย
ได้ถ่ายเอาได้เลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอสาวๆ อันนี้ก็เป็น งานประดิษฐ์ ก็ดูเหมือนว่า ตอนนี้เวลาก็จะทุ่มแล้วนะฮะ จะ7 โมงแล้ว7 โมงกลางคืนเขาเรียกอย่างนั้นนะครับเขาเรียก7 โมงกลางคืน นะครับ ก็เหมือนกับเพิ่งจะเริ่มตั้งกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตรงไหน ถ้าเกิดว่ามีเพลงนะต้องขออนุญาตถอยนิดนึง นะครับ เนี่ยเสื้อสัญลักษณ์วังเวียง มีทุกที่นะ ขอส้มเด้อ โอ้โห เนี่ยเป็น น่าซื้อเป็นของฝากนะครับ สวยๆงามๆ เป็นเครื่องเหมือนกับ เป็นทองเหลืองเป็นอะไรโอ้โหเขาทำดีมากเลย นะสมกับที่เป็นตลาดที่รองรับนักท่องเที่ยวนะฮะ เนี่ย โอ้ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ของกินแล้ว เริ่มจะเป็นของกินเป็นร้านอาหารเป็น ผลไม้แล้วนะครับ เฮ้ยฝั่งนี้เขามุงอะไรกันเนี่ย ฝั่งนี้เขามุงอะไรกัน หาทัวร์จีนหรือเปล่าเนี่ย ใช่ เป็นรองเท้าลำลอง เนี่ย อ๋อของถูกของลดราคาหรือเปล่า ก็ถือว่าได้อยู่นะ ตลาดนี้ก็ถือว่าได้เลย ครับ เนี่ยสุดฝั่งนี้ละ ก็ส่วนมากก็จะเป็นออกแนวเขาเรียกอะไร ออกแนวเหมือนกับว่า ของฝากอ่ะใช่ไหมออกแนวของฝากนะฮะ ดู เนี่ยกางเกงสไตล์นี้ตอนนี้กำลังฮิตมากเลยที่นี่ จริง นะ อันนี้ก็เป็นผ้าลาวผ้าพื้นบ้าน ถ้าแถวบ้านเราก็คงจะเรียกผ้าไทยอะเนาะ เอาเอกลักษณ์นะครับ มันก็คล้ายๆกันนะครับวัฒนธรรม นะครับ คล้ายๆกัน บ้านพี่เมืองน้องนะครับไม่คิดอะไรมากมันก็ อยู่ด้วยกันนี่แหละ นะ ไม่เบียดเบียนกันรักกันไว้นะบรรพบุรุษก็ เป็นญาติกันมาโอ้นี่ก็เป็นของฝากอีกแล้ว ของฝากของโชว์สวยๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวจะ หาที่ กินข้าวหน่อย นะครับพาชมกันอีกตลาดหนึ่งตลาดกลางคืนนะฮะ ตลาดกลางคืน เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนกับ ตลาดสีหอมที่เวียงจันทน์หรือเปล่า ถนนคนเดินนะ พาทุกคนมาดูสัมผัสอีกบรรยากาศหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอ้โห เนี่ย โอเคเนี่ยเดี๋ยวต้องกินข้าวร้านนี้ก่อน
ที่นี่นะครับตลาดก็เป็นตลาดเล็กๆนะครับมีนักท่องเที่ยว ที่มาเดินเที่ยวกัน ก็เรียกได้ว่าพอได้ขายนะฮะกับข้าวก็มีไม่กี่ร้านหรอกแต่ผมก็เลือกที่นี่นะครับที่จะ ทานข้าวสำหรับคืนนี้นะครับ เอาประหยัดไว้ก่อนดีกว่า นะเพราะว่าเรามาก็งบประมาณก็น้อยนะครับ ก็กินบ้านๆเนี่ย นะกินข้าวเหนียวกินอะไรก็ให้มันอยู่ท้องไว้ก่อนนะก็ถือว่า อยู่ได้แล้ว นะครับผมยังไงก็ เนี่ยถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมนะครับมาที่นี่ครับตลาดมืดหรือตลาดกลางคืนที่วังเวียงนะครับ
เนี่ยวันนี้ยังไงต้องขอ กินข้าวก่อนนะฮะ เนี่ยวันนี้แค่นี้ กินไม่ยากนะพออยู่ได้นะครับ เอาเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะไปไหนก็กดติดตามกันไว้แล้วกันนะครับไทยอินเตอร์ ออนทัวร์นะครับคลิปนี้ต้องอำลาแล้วสวัสดีครับสบายดี